โรงเรียนบ้านคลองเสือ ตั้งอยู่ในตำบลหมูสี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด แปดสิบหก คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ มีบุคลากรทั้งหมด สิบเอ็ด คน โดยปัจจุบันมีนางสุกัญญา ทำสวน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองเสือ โครงการสถานศึกษาปลอดภัย จัดทำขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันและดูแลความปลอดภัยให้กับบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน ในการสร้างข้อตกลง แนวทางปฏิบัติในการยอมรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง ด้านสิทธิเสรีภาพของนักเรียน โดยการสร้างความเข้าใจในกลุ่มข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่มีหน้าที่หลักในการจัดการเรียนการสอน ควบคู่กับการป้องกันและส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงออกอย่างเสรี อยู่บนพื้นฐานความเหมาะสมตามคุณลักษณะของนักเรียน โดยยึดถือความปลอดภัยของนักเรียนเป็นที่ตั้ง ทั้งร่างกาย จิตใจ และเสรีภาพทางสังคม ตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้มีนโยบายรักษาและป้องกันอันตรายภายในสถานศึกษา ทางโรงเรียนบ้านคลองเสือจึงได้สนองนโยบายสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยดำเนินตามนโยบาย สาม ด้านดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง อาคารสถานที่ ตัวชี้วัดคุณภาพที่ หนึ่ง โรงเรียนได้มีนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษาครบทั้ง สาม ด้าน เป็นลายลักษณ์อักษร และติดป้ายนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษา ประกาศให้เห็นชัดในบริเวณอาคารและหน้าโรงเรียน ตัวชี้วัดคุณภาพที่ สอง โรงเรียนได้จัดทำแผนงานและคู่มือความปลอดภัยของสถานศึกษา แผนเผชิญเหตุสถานศึกษา รวมถึงได้รายงานผลการดำเนินงาน และได้จัดสรรงบประมาณดำเนินการด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา โดยมีรายละเอียดกิจกรรม ระยะเวลาในการดำเนินงาน และงบประมาณอย่างชัดเจน ตัวชี้วัดคุณภาพที่ สาม โรงเรียนได้มีการประชุมกำหนดนโยบายความปลอดภัยของสถานศึกษา ร่วมกับชุมชน และจัดทำคำสั่งแต่งตั้งบุคลากรผู้ดูแลรับผิดชอบ รวมถึงแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานด้านความปลอดภัย และคณะกรรมการดำเนินงานผ่านมติประชุมในสถานศึกษา ตัวชี้วัดคุณภาพที่ สี่ โรงเรียนมีโครงการหรือการดำเนินการเพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในโรงเรียน และส่งเสริมสิ่งแวดล้อมทั้งในระดับอนุบาลและประถมศึกษา อันได้แก่ โครงการโรงเรียนปลอดขยะ โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ และโครงการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ตัวชี้วัดคุณภาพที่ ห้า โรงเรียนมีการดูแล สำรวจหรือตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยการทำแบบสำรวจและรายงานผลการดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษา พร้อมทั้งมีคำสั่งแต่งตั้งบุคลากรรับผิดชอบตามแผนการดำเนินงาน ตัวชี้วัดคุณภาพที่ หก โรงเรียนมีป้ายประกาศ คำแนะนำ และคำชี้แจงการป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว รวมถึงมีสวิตช์ตัดวงจรไฟฟ้าอัตโนมัติ เมื่อเกิดเหตุการณ์ไฟฟ้าลัดวงจร และจัดทำแบบแผนรายงานการตรวจสอบคุณภาพสายไฟเป็นประจำ ตัวชี้วัดคุณภาพที่ เจ็ด โรงเรียนมีแผนการดำเนินงาน ระบบป้องกันอัคคีภัยในสถานศึกษา และมีสัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ ถังดับเพลิง มีการแบ่งสัดส่วนการกำจัดของเสียติดไฟเป็นสัดส่วน และมีการตรวจสอบระบบป้องกันอัคคีภัยเป็นประจำทุกปี ตัวชี้วัดคุณภาพที่ แปด โรงเรียนจัดทำแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา รวมถึงมีการอบรม ซ้อม อพยพหนีไฟในสถานศึกษา ให้บุคลากรทุกคนเข้าใจ และมีป้ายติดแสดงแผนการป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษาอย่างชัดเจน ตัวชี้วัดคุณภาพที่ เก้า โรงเรียนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการ และจัดการอบรมดับเพลิงชั้นต้น โดยวิทยากรที่ได้รับใบอนุญาต และมีเอกสารประกอบการอบรม รวมถึงการจัดทำรายงานผลการอบรมป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา ตัวชี้วัดคุณภาพที่ สิบ โรงเรียนมีการฝึกซ้อมดับเพลิง และการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษา ให้บุคลากรและนักเรียนครบทุกคน โดยใช้หน่วยงานที่ได้รับรองเป็นผู้ฝึกสอน ตัวชี้วัดคุณภาพที่ สิบเอ็ด โรงเรียนมีการจัดทำแผนการดำเนินการป้องกัน เฝ้าระวัง แก้ไขอันตราย จากสิ่งแวดล้อม สุขอนามัย และมีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น สนามเด็กเล่น อุปกรณ์กีฬา รวมถึงประตู รั้วโรงเรียนให้มีความแข็งแรงไม่ชำรุด และหากมีอุปกรณ์ชำรุดจะมีการติดป้ายเตือนเพื่อรอการซ่อมบำรุง ตัวชี้วัดคุณภาพที่ สิบสอง โรงเรียนมีกิจกรรม เชิญวิทยากรให้ความรู้แก่นักเรียน ในเรื่องวิธีการปฏิบัติตนเมื่ออยู่ในสถานการณ์เสี่ยง มีการจัดทำคู่มือการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยสำหรับนักเรียน และมีการรายงานการจัดกิจกรรมด้านความปลอดภัย ตัวชี้วัดคุณภาพที่ สิบสาม โรงเรียนมีมาตรการดูแลความปลอดภัยในการเดินทาง เช่น การจัดระบบจราจร การดูแลยานพาหนะรถรับส่งนักเรียน ใบอนุญาตขับรถยนต์และจักรยานยนต์ การกำหนดบริเวณที่จอดรถอย่างชัดเจน และมีแผนเผชิญเหตุ เมื่อนักเรียนติดอยู่ในรถ และแผนรองรับเหตุการณ์ เมื่อนักเรียนติดอยู่ภายในห้องน้ำ เพื่อใช้ดูแลความปลอดภัยในการเดินทางของนักเรียน ด้านที่ สอง สุขอนามัย ประกอบไปด้วย สิบเอ็ด ตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดคุณภาพที่ หนึ่ง โรงเรียนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และการฝึกอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แก่นักเรียนและบุคลากรในสถานศึกษา รวมถึงมีการประสานงานกับหน่วยงานอนามัย เพื่อตรวจสอบคุณภาพของนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ ตัวชี้วัดคุณภาพที่ สอง โรงเรียนมีคำสั่งมอบหมายบุคลากร ให้ดูแลอุปกรณ์เครื่องจักรเครื่องมือในสถานศึกษา เช่น เครื่องตัดหญ้า ให้มีประสิทธิภาพและปลอดภัยต่อการใช้งาน มีการบำรุงและตรวจสอบเป็นประจำ ตัวชี้วัดคุณภาพที่ สาม โรงเรียนมีห้องพยาบาล และอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษา พร้อมแต่งตั้งให้มีผู้รับผิดชอบดูแลห้องพยาบาล ตัวชี้วัดคุณภาพที่ สี่ โรงเรียนมีห้องส้วมและอ่างล้างมือสำหรับนักเรียน แยกชายหญิง อย่างเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน ตัวชี้วัดคุณภาพที่ ห้า โรงเรียนมีการจัดน้ำดื่มที่สะอาด ที่ล้างหน้าที่ถูกสุขลักษณะ รวมถึงมีการติดป้ายคำแนะนำในการใช้งาน และมีจำนวนเพียงพอต่อนักเรียนและบุคลากร ตัวชี้วัดคุณภาพที่ หก โรงเรียนมีการจัดที่รับประทานอาหารและที่พัก ให้เหมาะสมและถูกสุขลักษณะ มีการรายงานสรุปเมนูอาหารแต่ละวันให้ทราบ รวมถึงมีการจัดสถานที่ประกอบอาหาร ที่ล้างจานที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ ตัวชี้วัดคุณภาพที่ เจ็ด โรงเรียนมีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาด หรือโรคติดต่อ ให้กับนักเรียนและบุคลากร มีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วย บนแฟนเพจโรงเรียนบ้านคลองเสือ และมีอุปกรณ์ฆ่าเชื้อทำความสะอาดอย่างเพียงพอต่อความต้องการ ตัวชี้วัดคุณภาพที่ แปด โรงเรียนมีการจัดเก็บสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัย รวมถึงมีการติดป้ายเตือนอันตรายจากสารเคมีให้เห็นชัดเจน และมีการประชาสัมพันธ์มาตรการการใช้สารเคมีอย่างปลอดภัยที่บอร์ดประชาสัมพันธ์ ตัวชี้วัดคุณภาพที่ เก้า โรงเรียนมีการจัดเก็บข้อมูลสถิติ อุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา และการวางแผนป้องกันที่เหมาะสม และมีการประชาสัมพันธ์การป้องกันอุบัติเหตุ อันเกิดได้จากหลายปัจจัยให้แก่นักเรียน ตัวชี้วัดคุณภาพที่ สิบ โรงเรียนมีมาตรการป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในโรงเรียน โดยมีการติดป้ายแสดงมาตรการป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในโรงเรียน รวมถึงมีการสร้างเครือข่ายกับชุมชน ในการเฝ้าระวังโรคพิษสุนัขบ้า และมีการประชาสัมพันธ์ฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดคุณภาพที่ สิบเอ็ด โรงเรียนมีป้ายข้อตกลงไม่มีสุนัขในบริเวณโรงเรียน รวมถึงมีการให้ความรู้เสริมในรายวิชาต่างๆ เกี่ยวกับอันตรายของโรคพิษสุนัขบ้า เพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงอันตรายจากสุนัข ด้านที่ สาม ด้านสังคม ประกอบด้วย แปด ตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดคุณภาพที่ หนึ่ง โรงเรียนมีการจัดประชุมเพื่อสร้างความร่วมมือและกิจกรรมดำเนินการระหว่างชุมชน ผู้ปกครอง หรือหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น โครงการซ้อมอพยพหนีไฟ โครงการการร่วมมือ และกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ซึ่งได้ความอนุเคราะห์จากหน่วยงานภาครัฐ ตัวชี้วัดคุณภาพที่ สอง โรงเรียนมีหนังสือ ตำรา หรือมาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัยและชีวอนามัย เพื่อใช้ในการศึกษา ค้นคว้า และทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ตัวชี้วัดคุณภาพที่ สาม โรงเรียนมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ ดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา และมีการจัดทำแผนเผชิญเหตุของสถานศึกษา เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยแก่นักเรียน และบุคลากร และจัดตั้งชมรมเสมารักษ์ รวมถึงจัดตั้งศูนย์ความปลอดภัยในสถานศึกษา ให้มีโครงการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ตัวชี้วัดคุณภาพที่ สี่ โรงเรียนมีมาตรการและข้อตกลงเกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์ของนักเรียนให้เหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนการสอน รวมถึงครูประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองในการใช้โทรศัพท์มือถือของนักเรียนทั้งที่บ้านและโรงเรียน ตัวชี้วัดคุณภาพที่ ห้า โรงเรียนมีการเฝ้าระวังการใช้สื่อสังคมออนไลน์ของนักเรียนให้เหมาะสม โดยการให้ความรู้ในการเลือกรับข่าวสารและภัยต่างๆจากอินเทอร์เน็ต โดยขอความร่วมมือจากผู้ปกครอง ช่วยดูแลสอดส่องขณะนักเรียนใช้โทรศัพท์ที่บ้าน และการสอดส่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ รวมถึงการจัดกิจกรรมใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ ในการจัดแข่ง อีสปอร์ต กีฬากลุ่มเขาใหญ่ และมีการจัดตารางใช้ห้องคอมพิวเตอร์อย่างเหมาะสมในทุกระดับชั้น เพื่อให้นักเรียนได้มีทักษะการใช้เทคโนโลยี ตัวชี้วัดคุณภาพที่ หก โรงเรียนมีการเฝ้าระวังและมีมาตรการลงโทษการกระทำที่ไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นภายในสถานศึกษา เพื่อดูแลการล่วงละเมิดทางเพศของนักเรียน โดยมีบุคลากร นักเรียน ผู้ปกครองร่วมกันสอดส่องดูแลพฤติกรรมของนักเรียน ซึ่งแกนนำหลักในการสอดส่องดูแล คือครูประจำชั้น และคณะสภานักเรียน มีการจัดโครงการค่ายคุณธรรม เพื่อปลูกฝังพฤติกรรมที่ดีให้แก่นักเรียน ตัวชี้วัดคุณภาพที่ เจ็ด โรงเรียนมีการเฝ้าระวังและสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับผู้ปกครอง อาสาสมัครในการป้องกันและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด โดยมีการสำรวจ เยี่ยมบ้านนักเรียนทุกเทอม เพื่อจัดทำทะเบียนข้อมูลนักเรียน โดยการคัดกรองของครูประจำชั้น และมีการให้ความรู้การป้องกันและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด จากเครือข่ายสถานีตำรวจภูธรหมูสี ในโครงการครูแด ตัวชี้วัดคุณภาพที่ แปด โรงเรียนเฝ้าระวังป้องกันภัยจากอาชญากรรมไซเบอร์ โดยการให้ความรู้กับนักเรียนในการเลือกรับข่าวสาร และภัยจากอินเทอร์เน็ต การประสานความร่วมมือจากผู้ปกครองในการสอดส่องดูแลพฤติกรรมการเสพข่าวจากอินเทอร์เน็ตขณะที่นักเรียนอยู่บ้าน